สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำแอปเล่นเกมรับเหรียญ Crypto ฟรีนะครับ แอปตัวนี้นะครับ เข้าไปดูกันเลยนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ พอกดเข้ามาแล้วให้เรา กดโอเคตรงนี้ไปเลยนะครับ จากนั้นก็กด อนุญาตนะครับ มันจะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าล็อกอินนะครับ เราสามารถล็อกอินผ่านอีเมลหรือว่าผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ แต่ผมจะแนะนำให้ล็อกอินผ่านอีเมลนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ แอปนี้เราต้องใช้กระเป๋า Coinbase ในการถอนนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีกระเป๋า Coinbase นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ แอปนี้เราจำเป็นจะต้องล็อกอินด้วยอีเมลที่เราใช้สมัครกระเป๋า Coinbase นะครับ เราจึงจะสามารถถอนได้นะครับ หลังจากที่เราล็อกอินด้วยอีเมลแล้วนะครับ เขาก็จะส่งเหรียญเข้ากระเป๋า Coinbase ของเราอย่างนี้นะครับ เพื่อยืนยันว่าเราเชื่อมต่อกับกระเป๋า Coinbase ของเราแล้วนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะมาที่หน้านี้นะครับ หน้านี้จะเป็นการใส่โค้ดเชิญเพื่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใจดี อยากจะใส่โค้ดให้ผมก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะครับ สำหรับการใส่โค้ดนะครับ ให้เรากรอกโค้ดที่เราจะใส่ตรงนี้นะครับ หลังจากกรอกโค้ดใส่แล้ว เราก็สามารถกดตรงนี้ไปได้เลยนะครับ พอใส่โค้ดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ขีดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดไปที่ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าแรกของแอปเขานะครับ เราสามารถกดเริ่มเล่นเกมตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเล่นเขาก็จะเด้งโฆษณาแป๊บหนึ่งให้เราดูโฆษณาให้จบ นะครับ ถึงจะสามารถเล่นได้นะครับ สำหรับวิธีการเล่นนะครับก็ง่ายๆนะครับ ให้เราติ๊กเฉพาะที่เป็นรูปเหรียญ Crypto อย่างนี้นะครับ สำหรับรูปตัวการ์ตูนแบบนี้ไม่ให้ติ๊กนะครับ ถ้าเราติ๊กตัวรูปการ์ตูนแบบนี้ เราจะผิดเลยนะครับ เราจะถูกปรับแพ้เลยนะครับ ก็เล่นง่ายๆแค่นี้เองครับ ให้เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ สะสมคะแนนนะครับ ตรงนี้จะเป็นคะแนนที่เราได้นะครับ นี่นะครับก็จะติ๊กประมาณนี้นะครับ มันจะมีจำกัดเวลานะครับ จะเห็นได้ว่ามันนับถอยหลังอยู่นะครับ ถ้าขีดนี้ไปถึงสุด เราก็จะแพ้นะครับ นี่นะครับก็เล่นง่ายๆแค่นี้เองครับ แต่เราต้องแข่งกับเวลานะครับ ผมติ๊กพลาดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราไปดูสำหรับการถอนนะครับ สำหรับการถอนให้เรา กดไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงรูปคะแนนของเราเนี่ยนะครับ นี่นะครับสำหรับใครต้องการที่จะถอนนะครับ เราสามารถกดเคลมตรงนี้เพื่อทำการถอนไปได้เลยนะครับ แอปนี้จะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 11,000 คะแนนนะครับ สำหรับการถอนก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจหรือสงสัยอะไรยังไงก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ ถ้ามีเวลาผมก็จะมาตอบคอมเมนต์ให้นะครับ สำหรับใครที่ดูจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ